ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะผมแอดมินช่องเพชรบุรีเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะเรามาอยู่ กันที่สถานี เพชรบุรีนะฮะบ้านเรานะฮะ ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีเพชรบุรีนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะฮะ ต้นทางธนบุรีไปทาง ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะ อันซ่อมสี่หนึ่งหนึ่งแปด
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุรี
อ่านะฮะเราอยู่ด้านชานชาลาทิศใต้นะครับสถานีเพชรบุรีนะฮะกับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งด้านขวานะฮะส่วนด้านซ้ายนี่เป็นริ้ว Royal Blossom นะฮะ เป็นริ้วเก้า สี่สามนะฮะจากกรุงเทพหัวลำโพงมาเมื่อเช้านะฮะ อ่าเตรียมตัวตีกลับ อ่าเก้าสี่สี่นะฮะกลับกรุงเทพนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารอถ่ายขบวนนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ตอนเช้าผมไม่ได้มานะ อ่าเดี๋ยว เรารอขบวนสองห้าหนึ่งออกเพชรบุรีครับ พอดีข้อมูลผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะเพิ่งดูมันเป็นรถจัดเฉพาะนะฮะ อ่า Royal Blossom เป็นรถจัดเฉพาะ ก็เป็นหน่วยงาน ต่างๆนะสามารถที่จะเช่าเหมาได้นะครับ อันนี้เป็นของ SCG นะฮะก็ เครือปูนซีเมนต์นั่นเองนะฮะ สัญญาณปล่อยรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ เสียงผมแปลกๆไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจนะผมเป็นหวัดนะฮะ อันซ่อมสี่สี่หนึ่งแปด อย่างนี้ฮะ เครื่องกันจอสอ เพชรบุรี อากาศดีนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะ หรือว่าหวัดนี่เป็นกันก็เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคผ่านซุ้มจอสอนะฮะ รถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ อ่าส่วนนี้เป็นริ้ว Royal Blossom อีกรอบนะฮะก็เป็นรถไฟฟ้ากำลังนะฮะ ก็สำหรับผลิตไฟฟ้า เลี้ยงภายในขบวนนะฮะ ส่วนนี้เป็น ถ้าเป็น รถที่ใช้นำเที่ยวก็จะเป็นตู้ วี ไอ พี นะฮะ นะนั่งได้ประมาณหกคนนะครับ นะแล้วก็จะเป็น นี่เลยพวก ตู้ธรรมดาที่เหมือนตู้ชั้นสามนะครับ อีกสามตู้ อ่าแล้วก็ไอ้ตู้สามตู้นี้ที่เป็นที่นั่งธรรมดาก็จะมีที่นั่งพิเศษอยู่นะฮะ อยู่สี่เขาเรียกว่าอะไรสี่ สี่ที่นั่งภายในหนึ่งหนึ่งตู้นะครับแต่ที่เป็น เดี่ยวๆอ่ะสี่ตู้ อ่า ใครที่จองรถนำเที่ยวก็ จองทันก็ดีไปนะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะมันจะเป็นตู้ โต๊ะตัวเองนะฮะเดี่ยวๆอยู่สี่นะหนึ่งสองสามสี่นะครับนี่ อันนี้ไปเพชรบุรีนะครับส่วน นี่ อันนี้เป็นตู้คาเฟ่นะครับนะ จะเป็นตู้คาเฟ่ที่เอาไว้จำหน่ายพวกเครื่องดื่มนะฮะ แล้วก็ความพิเศษก็จะมีกระจกหลังนะครับ ถึงจะไม่มีชานแต่ก็มีกระจกหลังไว้ส่องนะฮะนี่ ไฮไลท์ก็คือเวลารถนำเที่ยวเนี่ยคนจะชอบมาดูตอนที่เขาพ่วงกลับนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนรถจากทำการครับ คิว เอส วาย คิว ซี นะครับห้าสองสามสอง เนี่ยมันติดเสานะ อ่ารู้สึกว่า จะมากันแล้วนะฮะ ผู้โดยสารนะฮะที่เป็น เอส จี นะฮะเป็นผู้เช่าเหมานั่นเองนะฮะ ก็ คิว ซี ห้าสองสามสองครับ เริ่มขึ้นขบวนกันแล้วนะ อ่าเรามาชมบรรยากาศระหว่างที่รอขบวน เก้าสี่สี่ อ่ารอออกนะฮะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะอีกประมาณสิบนาทีนะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ก็เหมือนเดิมนะยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ผมว่าที่นี่สวยกว่านครปฐมนะนครปฐมรู้สึกว่ามันแคบๆยังไงไม่รู้นะ ตึกนั้นโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเหมือนเดิมนะครับ นี่เย็นๆเลยอากาศดีๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปรอตรงมุมเดิมเรานะครับ เรามา standby รอเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงหน้าโรงพยาบาลพระจอมเกล้านะฮะ วิวไม่ค่อยสวยนะครับตรงนี้มันจะมีแต่พวกแผงลอยอะไรอย่างเงี้ยนะ background ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะเราก็จะถ่ายประมาณมุมนี้นะไปทำหน้าปกคลิปนะ อ่าได้สัญญาณปล่อยแล้วนะฮะรถจัดเฉพาะ พิเศษที่เก้าสี่สี่ จากเพชรบุรีไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ที่เข้าใจว่าตอนแรกเป็นรถนำเที่ยวนะฮะแต่ไม่ใช่นะฮะเพิ่งมาดูนะฮะ เป็นรถจัดเฉพาะของ SCG นะฮะ เนี่ย background ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันมีพวกแผงลอยอะไรก็ไม่รู้นะ <coughs> มาแล้ว คิว ซี ห้าสองสามสองนะฮะทำขบวน โอ้โห อันนี้ไม่ได้โชว์ตัวนะฮะที่ขับช้าๆเนี่ย เพราะว่าทางฝั่งชานชาลาที่หนึ่งนี่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ วิ่งไวไม่ค่อยจะได้นะครับ อ๋อนั่งโต๊ะละแบบคนสองคนเองนะ ไม่ได้นั่งเต็มนะ ตู้ วี ไอ พี ก็ไม่ได้มีผู้โดยสารนะครับ โอ้สวยสวยสวย ออกเพชรบุรีนะครับรถจัดเฉพาะพิเศษที่เก้าสี่สี่ เพชรบุรี กรุงเทพอภิวัฒน์ ริ้ว Royal Blossom เป็นรถนำเที่ยว เรียกว่าน้องใหม่ของการรถไฟเลยก็ว่าได้นะก็ล่าสุดเลยนะที่ต่อจากคีฮะออกมานะครับ ก็ขบวนต่อไปนะเป็นรถ พิเศษนำเที่ยวนะ เก้าหนึ่งสอง จากสวนสนนะฮะก็อีกประมาณโอ้ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ นะห้าโมงกว่าๆเลยนะ อ่าตอนนี้สิบหกสี่ห้านะครับ อ่าเราข้ามมาฝั่งฝั่งชั้นสองบ้างนะครับ มารอรถ พิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งสองนะฮะสวนสนกรุงเทพ แขวนห่วงเรียบร้อยนะ เลยเขาทะโมนมาแล้วนะฮะ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นผู้โดยสารที่มารอขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาชมขบวนเก้าหนึ่งสองกันก่อนนะครับ เหมือนเหมือนขบวนเก้าหนึ่งสองวันนี้มี น้องที่รู้จักโดยสารมาด้วยนะเดี๋ยวก็ มารับชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าหนึ่งสองนะ ข้ามซุ้มจอสอมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะจอดถึงผมหรือเปล่า ถึงเพชรบุรีครับ น่า ได้สัญญาณปล่อยแล้วครับ มี เอฟ ซี โดยสารมากับขบวนนี้ด้วยนะ น้องช่องปูไทยนะ หัวห่วงคมๆ น่านี่ครับ เจอกันเจอกัน ต่อเพชรบุรีครับน่าเจอ เอฟ ซี ด้วยนะฮะก็คือน้องที่เจอกันที่ศาลายานะฮะ บังเอิญเหลือเกิน กลับมาชานชาลาที่ สองเช่นเดิมนะมารอขบวนสุดท้ายนะครับรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่หกโมงเลยนะดูท้องฟ้าสิครับมืดตึ๊บนะ ผู้โดยสารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี เพชรบุรี เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี สุไหงโกลก ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สาม ขอบคุณค่ะ
มาแล้วนะ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ไปทางสุไหงโกลกนะ เออผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าปลายทางเขาเปิดถึงสุไหงโกลกยังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจอดกันนะ เดี๋ยวค่อยเช็คข้อมูลนะฮะ แต่ตามแหล่งข่าวน่าจะวันที่สิบสองไปแล้ว น่าจะวันที่สิบสองนะเปิดเรียบร้อยแล้ว คิดว่านะ บางแหล่งข่าวก็บอกสิบสี่ฮะ คิว ซี ห้าสองหนึ่งสามครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามมากนะเพราะว่าไม่สบายนะช่วงนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นและลงที่สถานีเพชรบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระถูกต้องและครบถ้วนค่ะ
เข้าก่อนเวลาประมาณสามนาทีนะเดี๋ยวรอเวลาออกนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลา
อ่ะอยู่ชานชาลาด้านทิศใต้นะอ่ะขยันวิ่งไปวิ่งมาแล้วเกินนะผม รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ แล้วก็บรรยากาศยามเย็นๆนะฮะสถานีเพชรบุรีนะฮะร่มรื่นเลยนะฮะ อันนี้เขาก็เพิ่งตัดหญ้านะ ปกติมานี่แทบจะท่วมหัวอยู่แล้วนะ นี่เยี่ยมเลยนะ แล้วก็เครื่องกั้นจอสอนะ ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็รอเวลาออกค่อนข้างนานนะ ผมดูเมื่อกี้ไม่ใช่สามนาทีนะประมาณ เจ็ดนาทีเลยนะครับออกสิบเจ็ดห้าห้านะฮะ อีกประมาณสามนาที สัญญาณปล่อยแล้วครับ <laughs> คอมีปัญหาเหมือนกันเลยนะ ทั้งหัวรถจักรทั้งผมนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเช็คข้อมูลมาแล้วนะฮะเดินถึงสุไหงโกลกแล้วนะฮะ น่าจะ ตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วนะครับที่เขาเปิดทางไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ คือในกล้องอ่ะมันยังสว่างอยู่นะฮะแต่ของจริงนี่คือมืดไปแล้วนะ คิวซี่ห้าสองหนึ่งสามครับ นั่นซุ้มจอสอนะ นะช่วงนี้ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ออกเพชรบุรีครับรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก วิ่งไปปลายด้ามขวานะฮะ ก็เป็นขบวนสุดท้ายของเราในวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับผมวันนี้ แอดมินช่องเพชรบุรีนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกท่านนะ ก็ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะครับช่วงนี้ ก็สวัสดีครับ